R A N G E R Ranger R A N G E R Ranger กำลังมา You and me Yes we are พวกเรานี่ชอบคิดชอบค้นหา Go go here we go ไปลุยกันไปไม่รอช้า STEM โลกนี้ได้ไว้ให้ละลา Kid Ranger พวกเราชอบคิด Kid Ranger เราชอบค้นหา Kid Ranger มาลุยกันไป ลุยกันไปไม่รอช้า Kid Ranger มาพวกเรา Kid Ranger อย่ารอช้า Kid Ranger ไปด้วยกัน Kid Ranger
วิ่งวิ่ง เฮ้ย โอ้โห อุ้ย
ตรงนั้นมีรังนก
นก
ดูนั่นดิ
ดูดิ
โอ้ยปลากระโดดด้วยอ่ะเนี่ย ปลากระโดดเต็มเลย
นั่นน่ะ เขากำลังถืออะไรอยู่อะ
อยู่ในรังเลยป่ะ
ว้าว
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการ Kid Ranger ปฏิบัติการเด็กช่างคิด
ปฏิบัติการเด็กช่างคิด พี่โตและน้องๆเราเรนเจอร์
เปรมครับ ไทยค่ะ การ์ตูนค่ะ
พวกใช้ครับ
นี่วันนี้พวกเรามาสำรวจชุมชนเก่าแก่อายุกว่า100 ปีเลยนะ
โอ้โห
คือที่ชุมชนลาดชะโดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา และพี่โต๊ดแอบรู้มาว่าที่นี่เนี่ยมีปลาน้ำจืดเต็มไปหมดเลย
โอ้โห ใช่ที่เขามีเรือแล้วก็นั่งกันอยู่บนเรือเมื่อกี้หรือเปล่าคะ มีอุปกรณ์หลายอย่างเลยค่ะ
งั้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปหาเขาดีกว่าว่าเขาจะหาปลายังไง
เอาค่ะ
โอเคไหม
ไปเลยค่ะ
ไป เลยลุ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 ย
โอ้
ว้าว
โอ้ย
ลงมาแล้วจมแล้วค่ะจมแล้ว จะได้ปลากี่ตัวเนี่ย จะได้สักกี่ตัว มีไหมไม่มีอ่ะ
นี
โอ้
่
ย
สุดยอด
นั่นไงปลาเต็มเลย อีกอันนึงคืออะไรอะคะ
พี่ครับพี่ได้ปลาเยอะไหมครับ
พอได้อยู่ครับ
โอ้โห แล้วอันนี้เรียกว่าอะไรล่ะคะ
นั่นสิ
แหครับเอาไว้เหวี่ยงจับปลา
อันนี้ทำจากอะไรอะครับ
ได้ครับ เอามาเย็บ
ใช้ได้เยอะเลยนะคะแล้วในผักตบชวาคืออะไรเหรอคะ
อ๋อนั่นรอบครับไว้ดักปลา
แล้วรอบที่พี่วางตรงนั้นต้องใส่เหยื่อไว้ไหมครับ
ไม่ต้องครับก็เอาไปซบเอาไว้อย่างนั้นเลย
เดี๋ยวมันจะว่ายเข้ามาเอง
พวกเราอยากให้พี่สอนวิธีใช้เครื่องมือจับปลาครับได้ไหมครับ
ได้ครับ
อยากเรียนมากเลยค่ะ
เดี๋ยวจับไปคนแรกเลยลงเลย
ชุมชนลาดชะโดเป็นชุมชนเก่าแก่มีอายุกว่า100 ปี ในสมัยก่อนที่นี่เคยเป็นศูนย์กลางการค้าทางน้ำในลำคลองเต็มไปด้วยปลานานาชนิดผู้คนบริเวณสองฝั่งคลองลาดชะโด จึงทำอาชีพประมงพื้นบ้านเป็นส่วนใหญ่ แม้ว่าปัจจุบันวิถีชีวิตริมคลองจะเปลี่ยนไปแต่ตลาดเก่าและชาวลาดชะโดก็ยังรวมกันอนุรักษ์วิถีการจับปลาแบบพื้นบ้านสร้างพิพิธภัณฑ์ประมงพื้นบ้านเพื่อเก็บรวบรวมอุปกรณ์การจับปลาไว้ให้คนรุ่นหลังได้เห็นได้เรียนรู้สืบต่อกันไป
พร้อมไหม
พร้อมแล้วค่ะ
งั้นมาลองซ้อมทอดกันดูก่อน
นี่
ลองจับ
คืออันนี้ โอเคครับผม
มือนี้ก็จับแล้วก็พับเข้าไป
อ๋อ ต้องพับก่อนครับผม
อ๋อก็คือค่อยๆทบเข้าไปเรื่อยๆ
ใช่แล้วก็จับทบไปแบบตะกี้เนี่ยให้มันเท่าๆพอๆกัน จับทางนี้แทบ
จับชาย
อย่างนี้แล้วขึ้นข้อศอก
โอ้ย
เครื่องมือจับปลาอันแรกที่พวกเราลองใช้คือแหเคยได้ยินแต่ชื่อมาเจอของจริงแบบนี้พวกเราจะจับปลาได้บ้างไหมนะ
1 2 3แล้วก็เหวี่ยง
โอเคครับ
1
1 2 3
เอ้ยอันนี้ได้ไหมครับ
ไม่ได้
วิธีที่ถูกต้องจะต้องทำยังไงเหรอคะ
เนี่ยครับเดี๋ยวทำให้ดูครับ
มีเทคนิคอะไรหรือเปล่าไหมฮะ
ก็โยกเงี้ยแล้วก็เหวี่ยง
อ๋อ
โอ้กระจายวงใหญ่มากเลยค่ะ แหถักจากด้ายเป็นตาข่ายเราต้องเหวี่ยงแหให้กระจายไปในน้ำตรงที่มีปลาพี่ประยงบอกพวกเราว่าเป็นวิธีจับปลาที่สะดวกรวดเร็วเพราะเราพกแหไปได้ทุกที่พายเรือไปตรงไหนที่มีปลาเยอะๆก็หว่านแหได้เลย
1
2 3
ได้แล้วค่ะ
ได้
คราวนี้เราลงไปข้างล่างเลยไหม อย่าลืมมือซ้ายนะ2 3เอ้ยเฮ้ยได้อยู่
จมแล้วจมแล้วจมแล้ว
เดี๋ยวก็ชักขึ้นปล่อยให้จมดิน
เอาปล่อยให้จมเฮึบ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  เฮ้ยไม่ได้
เย้ เป็นค่อยๆดึง
เต็มสู้
เขาคิดว่าถ้า มัน เฟี้ยงแหปุ๊บ ไอโซ่เนี่ยมันต้องคุมปลาเนี่ยถ้าปลามันมา
แต่มันอาจจะคุมไม่มิดก็ได้
ของเราเราคิดว่าตอนที่เราทอดแหลงไปเนี่ยมันเป็นกลมๆหลังจากนั้นความหนักที่ว่ามันมีโซ่ถ่วงเนี่ยมันก็จะเข้าไปรวมกันตรงกลางไง
ครอบ
น่าจะ
มีไหม ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมอ่ะเนี่ย โอ้ย สำเร็จ นี่
โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่ารอบใช่ไหมเนี่ย
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปปล่อยตรงไหนล่ะคะ
เดี๋ยวไปดักใต้ผัก
แล้วทำไมเราต้องดักตรงนั้นด้วยเหรอคะ
ครับ
เพราะ รอบมันต้องดักใต้ผักแล้วเอาผักปิดไว้
ครับ
เพื่อให้ปลา
อันนี้คือทางเข้าทางไหนเหรอคะ
เข้าทางนี้ครับ
อ๋อเข้าทางนี้
รอบมันมีทางเข้าทางเดียว
เวลาเราจะละเอาออกเราก็แก้เชือกตรงนู้น
แล้วทำไมปลาถึงออกไม่ได้ล่ะคะ
นั่นสิ
พอเข้ามาแล้วทางเข้ามันดันเข้าได้แต่พอออก
รูมันเล็ก
พอมันชนนี่มันจะ
อ๋อ
รูมันเล็กไปเลยออกไม่ได้
เพราะว่าอันนี้มันยึดตาข่ายอยู่ใช่ไหมฮะ
ก็คือพอเข้าเนี่ยมันเปิดออกให้พอเข้าแล้วก็จะหุบ
มันจะหุบ
ก็จะเข้าไม่ได้แล้ว
ก็จะออกไม่ได้
รอบเป็นเครื่องมือหาปลาทำเป็นโครงไม้ไผ่แล้วก็มีตาข่ายล้อมรอบ รอบมีทางให้ปลาเข้า พอปลาเข้าไปข้างในปลาจะเข้าไปติดในตาข่ายชั้นที่สองที่มีขนาดเล็กกว่าตาข่ายชั้นแรกปลาก็เลยติดอยู่ในรอบว่ายออกไม่ได้ โหเป็นกับดักปลาที่เจ๋งมาก
มีน้ำมันเลยอ่ะ
แล้วยังไงต่อ
ยกผักขึ้นมา ยกผักขึ้นมาแล้ว
แล้วก็ค่อยๆ
สอดเข้าไปให้
เหมือน
แล้วย่าปิด
แล้วก็ผักตก
แล้วเราทิ้งไว้นานไหมครับกว่าจะได้ปลา
ก็ประมาณคืนหนึ่งนะครับ
คืนหนึ่งเหรอครับงี้แล้วเราต้องรอคืนหนึ่งเลยเหรอ
เราจะนอนค้างกันที่นี่เลยเหรอคะ
ผมดักไว้เมื่อวานไม่รู้ว่ามันจะมีปลาเปล่า
อ๋องั้นเราไปดูไหม ไปไหนอันนี้เหรอครับ
ครับ
อ๋อจะได้ไหมเนี่ย เฮ้ย
ตัวใหญ่มากเลยค่ะ
โอ้ยตัวเบ้อเร่อเลยมีอะไรอีกอะ
มีหอยด้วยค่ะหอย
อุ้ย
คนโบราณนี่เขาเก่งมากเลยนะครับเนี่ยประดิษฐ์รอบได้อย่างนี้นี่
โอเคแล้ว อันไหนจะได้เยอะกว่า
ถ้าคิดว่าแห่น่าจะได้เยอะกว่า มันจะรวบเอาปลาขึ้นมาทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่ครับแต่อันนี้คือผมว่านะครับถ้าเกิดทุกครั้งลองทุกครั้งเนี่ยผมว่าได้แน่นอนทุกครั้งครับเพราะว่าเราไม่มีคนอยู่อะครับแล้วปลาก็ไม่ตื่นเสียง
อ๋อพี่โต๊ดมีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งซ่อนไว้อยู่ อยากรู้ไหมอะไร อยากรู้เดี๋ยวพี่ประยงพาไปเลยใช่ไหมครับเฮ้ยไป
ไป
โอ้ย
เขาทำอะไรกันอะเขาทำอะไรอยู่
ทำอะไรอยู่
เดี๋ยว
ทุกคนขึ้นไปแล้ว
ปีนอย่างนี้เลยเหรอครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้
เหมือนเล่นโอ้ยเหมือนเล่นเครื่องเล่นเลยอ่ะ
ใช่ครับ
โอ้ยใหญ่
โอ้โหใหญ่มาก
จะได้ปลาสักกี่ตัวเนี่ย
ไหนดูดิ
ใหญ่มากเลยค่ะ อันนี้คืออะไรเหรอคะคุณลุง
ยอ
ยอพอเรายกแล้วเราทำไงต่อครับคุณลุง
ดึงขึ้นมา
อ๋อดึงขึ้นมา
ดึงตะข่าย
ดึงมา
เฮ้ยนั่นไงปลานั่นน่ะ
ดึงมา
เห็นยังเห็นยังเห็นยังนี่ไงปลาเต็มเลยโอ้ย
เยอะเลย
โอ้ย
ตัก
ตัก
ตักเลยตักเลย
ตัก ตัก
ได้ยังได้ยัง
นี่ได้แล้ว
โครงไม้ไผ่และตะข่ายใหญ่ ๆ อันนี้เรียกว่ายอ เหมือนกับแหสี่เหลี่ยม ผูกมุมสี่ด้านติดกับโครงไม้ไผ่ ไม้ไผ่มัดไขว้กันไว้เหมือนกับกากบาท ยอจะเชื่อมต่อกับคานเหล็กสำหรับยก ยอใหญ่ ๆ แบบนี้ จะตั้งอยู่ตามบ้านริมน้ำเพื่อใช้จับปลาในตอนเช้า และตอนเย็นที่มีปลาเยอะๆ แล้วทำไงต่อคะ
ก็ต้องเอายอลง
เอายังไง
ยกท้าย
ยกท้ายเหรอ
ยกท้ายก็ลง เราก็ยกข้างนี้ขึ้น
ค่อยๆยกเหรอครับ
ยกขึ้นมันก็ลง
คือไม่ต้องเอาเชือกล้างเลยใช่ไหม
ไม่ต้อง
อ๋อแล้วค่อยๆระวังนะเด็กๆหรอแล้วค่อยแบบถ่ายเทน้ำหนักขึ้นไปช้าๆใช่ไหม
อ่า
นี่คือเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
อ๋อ
แล้วเราต้องใช้เวลานานเท่าไหร่เหรอคะ
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
ก็แป๊บเดียวเองพอเรายกคันที่ถ่วงปูนไว้ ยอที่เป็นตะข่ายก็จะหนักแล้วจมลงไปในน้ำคราวนี้เราก็ต้องรอประมาณ 30 นาที ให้ปลาว่ายเข้ามาอยู่ในยอ
เป็นยังไงน้องๆ เห็นยกยอนเนี้ยแล้วรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกว่ามันเจ๋งมากเลยค่ะ
สุดยอด
สนุกเป็นภูมิปัญญาไทยที่แบบเจ๋งมากเลยนะคะทำให้เราประหยัดเวลาในการตกปลาได้ด้วยค่ะ
ทีหนึ่งก็ได้ทีละหลาย ๆ ตัวด้วย
ใช่ครับ และถ้าเกิดว่ามีพวกขยะอยู่ในแม่น้ำเนี่ยเราก็สามารถตักขึ้นมาได้
อ๋อใช้เป็นอย่างอื่นได้ด้วย ครบเวลาเหรอครับลุง
เอา
ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้ว
ไป
ขึ้น
เราขอเป็นคน
ขึ้นเลยดิ
ขึ้นไปข้างบนนะ
ขึ้นไปเลย
ไปลงแล้ว
ไม่ต้องขึ้นไปไม่ต้องกลัว
เฮ้ยโหยสุดยอดนายเปรม
ไม่ต้องกลัว
โอ้ยลงแค่คนเดียวค่อยๆลงแล้ว
เฮ้ย
ค่อยๆนะ
เป็นประโยชน์มากน้ำหนักเป็นประโยชน์มากเฮ้ย
มาเดี๋ยวเราดึงเชือกไว้ให้
ไหนดูสิปลาอยู่ไหน
ดูสิได้ไปเนี่ย
ได้ปลาไหมคะ
โอ้ยตักเลยตักเลย
ตักเลยตักเลย
โอ้โหเก่งมากเลยน้องเราได้หลายตัวเลยใช่ไหมปลาเนี่ย
ใช่ค่ะ
สุดยอดมากนี่แหละคือเครื่องมือหาปลาภูมิปัญญาชาวบ้านนี่
เจ๋งมาก
สุดเลย
เชื่อหรือไม่ว่าลูกแก้วหนึ่งลูกนี้ จะทำให้เกิดแรงเท่ากับลูกแก้ว 20 ลูกนี้ได้ อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะได้ลอง ดูยังไงลูกแก้วที่มีน้ำหนักมากกว่าก็ต้องมีแรงมากกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าเราขยับแก้วนิดหน่อย ทั้งสองข้างกลับสมดุลกัน ลูกแก้วหนึ่งลูกก็จะทำให้เกิดแรงเท่ากับลูกแก้ว10ลูกได้ เทลูกแก้วเพิ่มเข้าไปอีก10ลูก ลูกแก้วหนึ่งลูกมีแรงเท่ากับลูกแก้ว20ลูกได้จริง เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับคานที่นำมาสร้างเป็นเครื่องทุ่นแรง คานจะมีจุดหมุนอยู่ตรงกลาง มีแขนสองข้างถ่วงน้ำหนักให้สมดุลกัน ถ้าแขนข้างใดข้างหนึ่งมีน้ำหนักมากกว่าแขนอีกข้าง คานก็จะเอียง เป็นคานที่ไม่สมดุลแบบนี้ แต่ถ้าเราปรับตัวถ่วงน้ำหนักที่แขนของคาน โดยเลื่อนให้ลูกแก้วฝั่งที่มีน้ำหนักน้อยเคลื่อนออกห่างจากจุดหมุน คานก็จะกลับมาสมดุลอีกครั้งแบบนี้ คุ้นๆใช่ไหมล่ะ ใช่แล้ว หลักการถ่วงน้ำหนักคานสมดุลแบบนี้แหละ ที่ถูกนำไปใช้ในการออกแบบสร้างยอยกหาปลาขนาดใหญ่ มาเล่นสนุกกับคานกันต่อ ถ้าไม่สามารถขยับตัวถ่วงน้ำหนักที่แขนของคานได้ แล้วจะทำยังไงให้คานอันนี้กลับมาสมดุลอีกครั้ง ก็ขยับจุดหมุนตรงกลางไปเลย เลื่อนจุดหมุนเข้าหาแขนฝั่งที่มีน้ำหนักมาก เท่านี้คานก็กลับมาสมดุลได้แล้ว มาคิดกันต่ออีกสักนิด เราจะสามารถเอาคานไปใช้ประโยชน์ ช่วยทุ่นแรงอะไรในโรงเรียนได้บ้าง งานนี้คิดออกได้สบาย สมองระดับ Kid Ranger ซะอย่าง
แล้วก็ถึงเวลาปฏิบัติการของ Kid Rangers เมื่อพวกเขาพบบางอย่างจากการลงมือจับปลาด้วยตัวเอง โดยใช้เครื่องมือแบบต่างๆ
ทำไมเราไม่ลองเอาแบบเอาเชือกเนี้ยเป็นตัวดักของอุปกรณ์ใหม่ของเรา
แล้วถ้าเกิดว่าเราลองเอาวิธีการเข้าของลอบเนี่ยไปใช้ก็น่าจะดี แล้วก็พกพาสะดวกมากเลย เพราะว่ามันสามารถเอาไปไหนก็ได้
ยกยอนี่มันใหญ่ไปใช่ไหม
น่าจะมีอุปกรณ์มาแบบทำแบบใช้ในชีวิตประจำวันได้นะ
แบบทำให้เราพกพาไปได้ง่ายขึ้น
อาจจะทำแบบมินิยอ
มินิยอมินิยอชื่อยอ
Kid Ranger ทั้ง 4 ตัดสินใจจะทำเครื่องมือหาปลาแบบของตัวเองดู จากการเรียนรู้ผิดถูกในการหาปลาในวันนี้ เครื่องมือหาปลาของพวกเขาหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหน จะจับปลาได้เยอะหรือเปล่า พวกเราไปช่วยพวกเขาคิดด้วยกันนะครับ
เพราะเราต้องการได้เยอะเร็วแล้วก็มีแบบเทคนิคเมื่อกี้ที่เราได้มาจากอุปกรณ์ทั้ง 3 อย่าง อันนี้คือจุดเพื่อให้น้ำไหลออก แล้วเราก็จะมีก้านใช่ไหมเป็นยกยอแบบนี้ เราเอาข้อดีจากตัวยกยอแล้วก็ลอบมาใช้ทำให้เป็นกับดักสองชั้นค่ะ เมื่อยอถูกหย่อนลงไปในน้ำก็จะรวบปลามาได้เยอะในทีเดียว และเมื่อเรายกยอที่มีลอบติดตั้งอยู่ข้างล่าง ก็จะทำให้ปลาหนีลงไปในลอบ เมื่อปลาลงไปในนั้น ลอบก็จะมีคุณสมบัติทำให้ปลาไม่สามารถออกได้ทำให้เราได้ปลาอยู่ในลอบค่ะ ก็ออกแบบให้เป็นขนาดเล็กสำหรับเด็กอย่างพวกเราค่ะ
เนี่ยขวดน้ำใหญ่
มาขอปากกาหน่อยขอปากกาหน่อยตัดประมาณนี้ตัดประมาณนี้
ขอตัดขอตัดขอตัด
โอเคมาเอาอีกขวดหนึ่งมา เรามาดูไม้แล้วว่าเป็นท่อ PVC ไหมเพราะขนาดไม้มันเท่ากัน
เขาว่าเอาแค่ขวดเดียวพอไหมเพราะมันจะไหลไปจุดศูนย์กลางอันเดียวนะ
โอ้ใช่งั้น
เอาขวดเดียว
ขยับ
โอเค อันนี้คือไม้ที่จะเอาเป็นก้าน
มันเป็น
โครงสร้างยกยอนะ
ได้
อุ้ยได้แล้ว เอาลวดหลายอันเลย
สองอันพอ
สี่อันก็ได้มั้ง
นี่คือตรงมุมนะ
สองอันเพราะมันยาวแล้ว
มีหนังยางไหม
หนังยาง
ตื้อ cable tie ก็ได้
มีหัวต้องขอน้ำมันเดียวใช่ป่ะ
ได้แล้ว
เนียนนั่นแหละ เป็นแบบนี้นะ เนี่ยมันก็ตัดแน่นแล้วก็ไม่ได้ละออกไม่ได้เลย ต่อไปเราได้ยกยอของเราแล้ว
เราจะไปต้องพันตรงนี้ด้วยเอาเทปนี่
ใช้ไม่ต้องใช้เทปดีกว่าไม่ใช้ตัวนี้เพราะมันล็อกแน่น
ดึง
ใช่ไหม
ใช่ใช่
พอเราได้แบบนี้ใช่ไหมเราก็จะใช้อันนี้ล็อกเข้าไปกับตัวขวดที่เจาะเอาไว้
ทำไมเราไม่ลองแบบตัดตรงนี้เป็นฟันปลาเพื่อให้แบบปลาเข้าไปแล้วออกไม่ได้
คล้ายๆกับรอบใช่ไหม
ใช่
ดีมาก
อุปกรณ์ของเราเหมือนกับเป็นยอขนาดเล็กผสมกับรอบอะครับเอาขวดน้ำเนี่ยมาเจาะรูให้น้ำเนี่ยระบายออกได้เสร็จปุ๊บก็เอาไปติดกับรูตรงกลางของยอ
นี่ไง
นี่ไง
แล้วปลาก็ลงไป
โอเครวมร่างกันก่อน
เสียบเข้าไป
โอเค
แล้วกันนะยก
ค่อยๆหย่อนลงมา
โอเคได้แล้ว
ค่อยๆหย่อนลงไป
เบื้องทางนู้น
เดี๋ยวรอให้มันจมก่อน
ให้มันจมไปหมดก่อน
รู้สึกมีแรงดึงยังมาแล้ว
ยกเลยยกเลย 1 2 3
เฮ้ยระวังระวัง ขอไม่มีเหรอ เนี่ย
โอ๊ย
มันไม่ได้เพราะอะไร
เราว่านะตรงนี้อาจจะไม่มีปลาหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าเราไปลองที่หัวเรือ
ตรงหัวเรือ
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราลองเอาอาหารมาล่อดูไหม
อาหารพร้อม เดี๋ยวเรายกนี่ขึ้นเลยนะ
อุ้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมัน
ออกไปไกล
ระวังนะ
โอ้ยไม่ปล่อย
เฮ้ยรู้สึกมันมีอะไรมาชนอ่ะ
รู้สึกเหมือนกันอย่าเพิ่ง
ลองยกมา
ยกเลยยก
ค่อยๆ
ยกทีละอันค่ะยกทีละอัน
ปล่อยน้ำออกก่อน
ขยับมาขยับมาขยับมา ได้
ไม่มีอ่ะ
โหไม่ได้
แต่มันก็ยังไม่ได้ครับ การที่ถือไม้ไม่สมดุลใช่ไหมครับ จะทำให้โคลงเคงไปมาทำให้ปลารู้สึกเหมือนกลัว เวลายกมันเลยหนีครับ
หรือว่าตรงนี้จะปลาน้อย
แต่ว่าเราเห็นเมื่อกี้เนี้ย
ตรงที่เราไปตกมีปลาน้อยมาก เราก็เลยไปตกอีกที่หนึ่ง
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ย่อนเลย
ย่อนเลยย่อน
ตรงนี้หน่อย
โอเคอีกนิดนึงอีกนิดนึง
ลงไปขั้นนี้เลย
ให้มันต้องตั้งให้มันต้องตั้ง
พอแล้วพอแล้ว
ไม่ได้ไปแล้วอ่ะ
จะได้ไหมเนี่ย
ขอได้นะขอได้ขอได้ขอได้ คนต้องเงียบๆเบา
ๆเดี๋ยวเราตอนที่เรายกเนี่ยเราต้องยกเบาๆอย่าให้ป่ารู้ตัวนะ
โอเค
หยุดก่อนแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราจะเอามือเอื้อมไป
จะได้ไหม จะได้ไหม
ไม่น่าได้
ใช่ไหม ไม่ใช่ อ๋อ ไม่ได้
ไม่ได้อะ
ไม่ได้
ถึงแม้ว่าปฏิบัติการสร้างเครื่องมือจับปลาของเหล่าเรนเจอร์ในวันนี้จะไม่สำเร็จ แต่ไอเดียของน้องๆก็ถือว่าสุดยอดมากๆครับ นำเอาข้อดีของเครื่องมือหาปลาแต่ละชนิดที่ได้เรียนรู้มารวมกัน พัฒนายอขนาดใหญ่ที่ช่วยทุ่นแรงในการจับปลาให้เป็นยอขนาดเล็ก และมีด้ามจับเพื่อให้เคลื่อนที่และพกพาได้สะดวก จากนั้นก็เสริมด้วยไอเดียของลอบที่ทำจากขวดน้ำเจาะรูติดเข้ากับตะข่ายของยอที่ตัดเป็นรูไว้ตรงกลาง กลายเป็นเครื่องมือจับปลาแบบพิเศษของ Kid Rangers ที่ไม่มีใครเหมือน เมื่อน้องๆได้ทดลองใช้งานครั้งแรก ยังไม่สามารถจับปลาได้ น้องๆจึงคิดแก้ไขด้วยการใส่อาหารปลาลงไป เพื่อล่อให้ปลาลงมาในลอบ แต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้ปลา เนื่องจากคลองมีขนาดกว้างใหญ่ เมื่อเทียบกับตาข่ายขนาดเล็กของน้องๆ จึงทำให้ปลาว่ายหนีออกไปได้ การจับปลายังจำเป็นต้องอาศัยฝีมือและประสบการณ์อย่างมาก เชื่อว่าหากน้องๆ Kid Rangers ได้มีเวลาฝึกฝนและพัฒนาเครื่องมือให้ลงตัวอีกนิด จะต้องทำได้อย่างแน่นอน สู้ต่อไปนะ Kid Rangers ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่ผลงานเท่านั้น แต่การได้ทดลองฝึกฝนด้วยตัวเอง เรียนรู้ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่ย่อท้อ ก็ถือว่าน้องๆ ได้เติบโตขึ้นอีกขั้นแล้วครับวันนี้
Kid Ranger
เครื่องมือหาปลาพื้นบ้าน สิ่งประดิษฐ์จากภูมิปัญญาไทย สร้างจากการสังเกตและความเข้าใจในธรรมชาติ ใช้วัสดุที่หาได้ในท้องถิ่น กลายเป็นเทคโนโลยีล้ำค่า หล่อเลี้ยงชีวิตชุมชนริมน้ำสืบต่อมาถึงปัจจุบัน
และนี่คือปฏิบัติการสนุกที่เกิดขึ้นจากความคิดอันยอดเยี่ยมของน้องๆ ที่น่าทึ่งและน่าชื่นชมในความคิดสร้างสรรค์มากๆ และคราวหน้าเราจะไปบุกตะลุยค้น และผนึกกำลังคิดเรื่องสนุกที่ไหนกันอีก อย่าพลาดถ้าน้องๆก็อยากเป็น Kid Ranger ปฏิบัติการเด็กช่างคิด
คำถามท้ายรายการวันนี้ เราจะสามารถเอาคานไปใช้ประโยชน์ ช่วยทุ่นแรงอะไรในโรงเรียนได้บ้าง ส่งคำตอบเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ของรายการ Kid Rangers คำตอบที่โดนใจ และได้รับคัดเลือกจากทางรายการ 3 คน แต่ได้รับรางวัลเป็นหมวก Kid Rangers ไปใส่ให้เท่สุดๆกันไปเลย ไปสนุกกันต่อที่ Kid Rangers Fanpage ด้วยนะ มีเรื่องเจ๋งๆ รออยู่ทุกวันเลย
Kid Ranger พวกเราชอบคิด Kid Ranger เราชอบค้นหา Kid Ranger มาลุยกันไป ลุยกันไปไม่รอช้า Kid Ranger มาพวกเรา Kid Ranger อย่ารอช้า Kid Ranger ไปด้วยกัน Kid Ranger Kid Ranger พวกเราชอบคิด Kid Ranger เราชอบค้นหา Kid Ranger มาลุยกันไป ลุยกันไปไม่รอช้า Kid Ranger มาพวกเรา Kid Ranger อย่ารอช้า Kid Ranger ไปด้วยกัน Kid Ranger